คำเตือน วิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหา ที่อาจจะเกิดความไม่เหมาะสม อย่าเสาะหาไปทำกัน อายุที่ต่ำกว่า 18 ปี ควรปรึกษาผู้ใหญ่ที่กินปลาและก้างไม่ติดคอ
Happy place.
สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็เป็นวันหยุดประจำสัปดาห์ของผมนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะลองไปหาที่เที่ยวกัน ว้าวโอ้บรรยากาศดีครับทุกคนวันนี้ ดูฮะ เป็นไง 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 ก็วันนี้เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวกัน แต่ผมต้องค้นหาดูก่อนว่ามีที่เที่ยวที่ไหนบ้าง โอ้ทุกคน สวยนะ สวยนะ โอ้น้ำพุร้อนสวยนะ โอ้น่าไป น่าไป วัดเด่นสลีเมืองแกน โอ้ เฮ้ยวัดนี้สวย วัดนี้สวย ว้าว ทุกคน อุ๊ยสวยสวยสวย อำเภอแม่แตงเพื่อนทุกคน เป็นไง สวยไหม ไปไหนดีวะ โอเคครับทุกคน ผมเลือกได้แล้ว ผมจะไปเที่ยวธรรมชาติดีกว่า ไปเที่ยวน้ำพุร้อนสันกำแพงกัน ไปกัน ก็จะใช้เวลาเดินทางอยู่ประมาณ เกือบ1 ชั่วโมงนะทุกคน 45 นาที เดี๋ยวเราจะไปหากินข้าวเช้าก่อนนะทุกคน ไม่ได้กินข้าวเลยหิวข้าวมาก เราแวะกินของรองท้องสักหน่อยทุกคนแล้วก็เดินทางต่อ ก็เราไม่ได้แวะร้านข้าวทุกคน ไม่รู้จะกินอะไร เดี๋ยวเอานมรองท้องไปก่อนสักกล่องหนึ่ง ดีกว่า ไปทุกคนเราออกเดินทางกันต่อ มาดูสิ ธรรมชาติสวยมาก ว้าว ทุกคนแล้วดูบรรยากาศ โอ้ มันเย็นมากทุกคนในเนี้ยเย็นจริงๆนะเมื่อกี้ยังแบบ ไม่ค่อยเย็นนะแต่พอเข้ามาข้างในแล้วคือแบบ เย็น ตอนนี้เราไม่รู้นะครับว่าเราต้องเสียค่าผ่านไหม ตอนนี้เราอยู่กันที่ น้ำพุฮ้อนสันกำแพงครับ ก็วันนี้ เสีย 40 บาท แต่ว่าถ้าเอารถมอไซค์เข้าไปด้วยจะเสีย 80 แต่พนักงานบอกว่าเดินไม่ไกลประมาณ400ถึง500 เมตร เราก็จะเดิน เที่ยวกันแล้วจะพาดูธรรมชาติด้วย โอเค นู่นจอดอยู่นู่นครับผมรถมอไซค์ นี่ทุกคน มาดูป้าย เลี้ยวซ้าย ไปอาบน้ำแร่ ถ้าเดินตรงไป น้ำพุร้อน อันนี้เราไปน้ำพุร้อนกันเดี๋ยวก่อนดีกว่า 200 เมตร ไป บรรยากาศก็ดีทุกคน ดูพี่ๆเขา ทำงานกัน ตอนนี้เหมือนผมได้ยินเสียงน้ำพุแล้วทุกคนโอ้ยนั่นไงทุกคน ว้าว เฮ้ยมีควันขึ้นแบบ เฮ้ยไปดูกัน นี่ไงทุกคนว้าว อ๋ออันนั้นเป็น น้ำพุหรือเป็นน้ำพุธรรมชาติใช่ไหม เฮ้ย เขามีบริการต้มไข่ด้วยว่ะ อ๋อนู่นไงเฮ้ยเดี๋ยวค่อยไปเอาไข่ เดี๋ยวขอดูน้ำพุก่อน Hello good morning นี่ทุกคนว้าว เดี๋ยวเราไปต้มไข่กันดีกว่า สวัสดีครับ เอาไข่สแกนได้ไหมครับพี่ ได้ครับ ได้แล้วทุกคน ไข่ เราไปต้มไข่กัน ไป นี่มีเวลาบอกด้วย เอาสัก5 นาที กำลังสวยไป นี่คือเราต้องเอาซอสออกก่อนเลยทุกคนพี่เขาบอกเดี๋ยวเราต้มตรงนี้เลยแล้วกัน เอาซอสกับช้อนออกก่อน แล้วก็เอาเนี้ย ของ ใช่ไหม เพราะว่าเราไปของได้เลย เอาเบอร์ 7นี่5 นาที ลงไปเลย ตอนนี้ กี่โมงละ 10 โมง 10:08เดี๋ยวมาขึ้นนะจ๊ะหนูบ๊ายบายเฮ้ยทุกคนเขาบอกว่าเป็นแรงดันธรรมชาติเว้ย อ๋อเป็นแรงดันธรรมชาติทุกคนแต่เขาแค่ฝังท่อลงไปเฉย ดูดิ ว้าว ก็เข้ามาก็ไม่ได้ร้อนนะทุกคน ก็เป็นแค่ละอองมัน นี่เป็นไงทุกคน เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวตรงที่อาบน้ำแร่กันด้วย ถ้ามันไม่แพงมากก็จะอาบเลย นี่ก็เป็นแผนที่ทุกคน ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ เราต้มไข่อยู่ มันจะมี camping zone นะทุกคน ว้าว เฮ้ย kids pool สระน้ำเด็ก ไปไหมนี่ที่เราจะไปคือตรงนี้ทุกคน เราจะไปโซนอาบน้ำแร่กัน ไปอาบน้ำแร่กันดีกว่า ถ้าไม่แพงนะ จึ๊บจึ๊บตอนนี้กี่นาทีแล้ว6แล้วอีก2 นาที เดี๋ยวเราไปเอาออก เฮ้ยนี่ แผนที่ท่องเที่ยวบริเวณใกล้เคียง อ๋อ แม่กำปองนี่เคยไปแล้ว เคยไปแล้ว ถ้ำเมืองออนยังไม่เคยไปว่ะ เฮ้ยถ้ำเมืองออนยังไม่เคยไปอ่ะ โอเคทุกคน ครบแล้ว 5 นาที เดี๋ยวเราไปเอาออกกัน นี่ของเราเบอร์7ยังอยู่ไอ้หนู ลากหน่อยครับ ลากหน่อยฮะ มานี่ นี่ใครเราไปแกะไข่กันดูดีกว่า ว้าว3 ลูก ไป เรามาจุดล้างไข่กันฮะ เขาเรียกว่าอะไรนะเหลือง ล้าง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  โอเค เดี๋ยวช่วงที่เรารอไข่มันเย็น เราจะเดินไปดูโซนที่เขาอาบน้ำแร่กัน ว่า มันแพงไหม ถ้าไม่แพงเราจะลงอาบน้ำแร่กันวันนี้ทุกคน ประมาณ120 เมตรจากสามแยกที่เรามากัน อะไร นี่ทุกคน สระน้ำแร่ ราคาแช่อาบอยู่ที่55 บาทอาบอยู่ที่20 บาทนะ ราคาไม่แพง แต่ว่าผมไม่ได้เอา ชุดสำรองมาเนาะ เดี๋ยวเราเดินเล่นกันก็ได้ ไม่เป็นไร โอกาสหน้าค่อยว่ากันเนาะ นอกจากจุดที่เขาต้มไข่กับอาบแล้วนี่มีที่ไหนอีกบ้าง
มันก็มีอยู่สองจุดแค่นี้
อ๋อมีแค่2 จุดใช่ไหมครับ
ที่ต้มไข่อยู่ฝั่งโน้นนะ
อ๋อ
ที่น้ำพุ่งขึ้นมา
ครับครับ แล้วก็เดินเล่นแถวนี้ใช่ไหมครับโอเคขอบคุณครับ
ใช่ครับ
เขาบอกว่ามีแค่2 จุดทุกคน เดี๋ยวเราไปปอกไข่กันดีกว่างั้น ไป นี่ไข่เรา เดี๋ยวเรามาดูลูกแรกกันดีกว่า เฮ้ย แต่ได้อยู่นะ ได้อยู่ได้อยู่ ลองแกะกัน คน ว้าว perfect ว้าว คน คือดี เฮ้ย กินเปล่า ทุกคนจะให้ดู เป็นไงทุกคน เป็นไงทุกคนให้เดี๋ยวเขามีช้อนให้นี่ว่า มีซอสให้ ดูที่ โอ้ so cool ว้าว นี่ ใส่ลงไป พอฮะ ผสมหน่อย นี่ ดกเลย คือคน ว้าว ถือว่าโอเคนะ ไข่ ต้มเองธรรมชาติด้วยเนี่ย เดี๋ยวเรา ไปเดินเล่นจุดๆอื่นกันบ้างดีกว่า ถือว่า ผ่านฮะ ทุกคน เมื่อกี้พี่พนักงานเขาบอกว่ามีตรงที่แช่เท้าได้ว่ะแต่เราไปแช่เท้ากันดูคนเฮ้ยขอรองเท้าก่อน ตรงเนี้ยทุกคน แล้วแช่ตรงนี้กันเลยแล้วกันนะ โอเคฮะ1 2 3เหมือนเราแบบ อยู่ออนเซ็นนะทุกคน อยู่อ่างออนเซ็น นี่ ถ้าเราไปที่ลึกกว่านี้ ไปเราลองไปที่ลึกกว่านี้ดีกว่า ทุกคน เราไม่รู้จะลึกแค่ไหนนะลองดู เกือบ ว้าว ลองแช่ดู โอ้พอแล้วพอแล้วพอแล้ว เดี๋ยวเราไปล้างเท้ากันก่อน มีร้านขายของด้วย เฮ้ยเดี๋ยวไปดูของกันดีกว่าทุกคนเดี๋ยวล้างเท้าก่อน อันนี้งามดี
อะไรครับเลือกดูครับนะ50 บาทจ้ะ50 บาท40 บาทมี หลายสีนะลูก
เอาสีขาวอันนึงอะ
ครับ
ไหนมีที่เที่ยวบ้างอ่ะลุง
เอาเที่ยวกับ
มีถ้ำแม่ออน ถ้ำ
ถ้าไม่ออน
ทำแม่ออน
ไปไกลไกลไหมครับ
จากนี้ไปไม่ถึง
ไปย้ายบักไก่ครับ
บะไก่ตัวใดเนาะ
ไปก่อนเลี้ยว
ออก เลี้ยวขวาล่องไปหน่อยประมาณที่อนามัยอ่ะจะ
ครับ อ๋อ
เลย
มีบอก
โอเค
อาตมาก่อนเลี้ยวขวา
ครับเดี๋ยวลองไปเที่ยวดูถ้าไม่อ่อนเนาะครับผม
หรือว่าจะไปแม่กำปอง
แม่กำปองไปมาแล้วฮะ
ไปมาแล้วอ่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับครับ
ครับผม ได้ถุงลุงหนึ่งมาหนึ่งใบฮะทุกคน ไป แม่ออนถ้ำแม่ออน เดี๋ยวเราจะไปถ้ำเมืองออนทุกคนเมื่อกี้เปิดดูแล้ว3 กิโล ไม่ไกลนะ3 กิโลไม่ไกล ก็ ใช้ระยะเวลาประมาณ10 นาที15 นาทีประมาณนั้น เพราะว่าแม่กำปองเราไปมาแล้วไงเหลือแต่ ถ้ำเมืองออนยังไม่เคยไป แต่เราไปดูกันว่า จะสวยไหมไป ตอนนี้เรามาถึง ถ้ำเมืองออนกันแล้วนะฮะ ให้ดูบรรยากาศให้ดูบรรยากาศ ไปนู่นนะทุกคนเราต้องขึ้นบันไดนู่นขึ้นไป ขึ้นบนนู่นแล้วก็จะเห็นวิวข้างล่างนู่นด้วย นู่นนะ ตอนนี้ก็เห็นนะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปดีกว่าไปนี่นะทุกคนเขาแนะนำว่าให้ซื้อน้ำแดงกับพวงมาลัยไปไหว้ ข้างบนนู่น มีเยอะเลยโหเราต้องเดินขึ้นไปชั้นบนนู่นเลยทุกคน ไปทุกคน ลุย ก็ สูงอยู่นะ เราพักสักครึ่งชั่วโมงไหม มันชันนะทุกคน มันก็ไม่ไกลนะ แต่มันชัน ไป สู้ต่อลุย อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวเท่านั้นทุกคน คอยดู โอ้ หอบเหมือนกันนะ ฉันมาทำอะไรที่นี่ อันนี้ ที่พัก ระหว่างทางนะ เราไม่รู้ไปกัน อีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้ สวัสดีครับ ถ้ำไปอีกไกลไหมครับ อ๋อเนี่ยครับ อ๋อ ก็ ไม่ได้ลงไปถ้ำนะเพราะว่า ลงไปถ้ำอ่ะไกลมาก ประมาณ400 เมตร ซึ่ง เขาก็มีไฟฉายให้แหละแต่ว่าความที่มันถ้ำมันมืดนะครับทุกคนแล้วก็ มันอันตรายไม่มีคนไปด้วยอย่างเงี้ย ผมเลยรู้สึกว่าไว้ วันหลังเวลา มาคนอื่นมามีเพื่อนมีอะไรค่อยลงไปดีกว่า ตอนนี้ผมก็สักการะ พระข้างบนแล้ว เราก็จะลงไป ข้างล่างกันเลย นะครับก็ถือว่า เงียบนะครับ ถ้ำที่นี่เงียบ แล้วก็ถ้าลงไปถ้ำน่าจะสวยเพราะว่าในรูปที่โปรโมทสวยแต่ตอนเนี้ย เรากลับก่อนดีกว่า <laughs> เพราะว่ายังบอกอย่างที่ว่าแหละครับมันลงไปลึกมากนะ400 เมตร โอเคไปหาที่ นั่งพักก่อนดีกว่า หาร้าน อะไรนั่งพักก่อน โอเคครับทุกคน เจอกันข้างล่างนะ อันนี้ก็จะเป็นวิว ภายใน วัดนี้นะฮะถ้ำแล้วจะเป็นถนนหลักละ เป็นถนนเป็นหลักแล้วก็เป็น แม่ออนละ ก็บรรยากาศดีนะฮะที่นี่ โอเคไปเดี๋ยวเราลงไปหาที่นั่งพักข้างล่างดีกว่า ตอนนี้เราลงมาอยู่ข้างล่างแล้วทุกคน เราจะหาที่นั่งพักกันหรือเราจะกลับเข้าไปในเมืองเลยดี แต่บรรยากาศมันก็ยังดีอยู่นะทุกคน <laughs> มันอยากหาที่เที่ยวอีกที่นึงอ่ะ แต่ไม่รู้จริงๆก็ว่าที่ไหน เพราะว่าที่แรกเราก็จะไปที่ฟาร์มทุกคน แต่ว่า มันก็ไกลพอสมควร เกือบชั่วโมงอะขับรถไปอ่ะ ซึ่งถ้าจากแม่ออนเข้าในเมืองก็ชั่วโมงนึงแล้วจากแม่ออนไปชั่วโมงนึงก็2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงอ่ะกว่าจะได้กลับมาตอนนี้ฝนกำลังตกด้วย เราได้ยกเลิกฟาร์มไปก่อนเดี๋ยวเรา คิดอีกทีว่าเราจะนั่งพัก หาร้านนั่งพักหรือว่าเราจะเข้าไปในเมืองเลย แต่ใจก็อยากอยู่ต่อนะเพราะว่าแม่ออนนี่เป็นเมืองที่สวยมาก สวยจริงๆอยากให้ทุกคนลองมาสัมผัสดูบรรยากาศดีมาก เดี๋ยวเราจะแวะเติมน้ำมันกันก่อนนะครับทุกคน เอา170ก็ เมื่อกี้ ตัดสินใจแล้วว่าจะกลับ เพราะว่า ตอนนี้ฝนตก เลยต้อง แวะพักข้างทางก่อน ก็คงไม่ได้ไปเที่ยวที่ไหนต่อ เพราะว่า เที่ยวไม่มีแผนอ่ะ <laughs> ก็อย่างว่าแหละ เที่ยวแบบสนุกสนุก โอเคไว้เจอกันใหม่ EP หน้าแต่วันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย